ค่ะ Hej hej. Idag vad heter det? Idag är chaufför, är chaufför. Jag kan sända live kvart. ชมโชเฟอร์ใจดีนะคะ ชมเมืองลู่เหลียวด้วยกันอีกครั้งค่ะ อันนี้ก็ตำรวจนะคะ สถานป้อมตำรวจ อันนี้ก็สถานีรถบัสนะคะ ทุกท่านค่ะ เรามาขึ้นชมวิว นั่งชมวิวนะคะ เมืองลู่เลียวสวีเดน โอ๊ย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 อ่าที่นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ โอ้โหวัด Hello everybody.
Och systemet dubbel Mao.
Dubbel mouth. <laughs> No no mouth.
Dubbel Mao. Titta där. Har du sett triangeln?
Jo, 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 jo.
Där.
Ja, just, ja, just det, just det.
Ja,
Ja, ja, ja.
ny skylt.
Ja, ja, ni shit.
Eller?
Ja, ja. Absolut. อ้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีค่ะ
Titta, vad där då?
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ดำว่าด้วยกัน
Jag har SMF, SMF.
เออมาแล้วค่ะอืมอืมโอ้ย ambulance สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แวะมาขึ้นรถชมวิวด้วยกันนะคะ วันนี้โชเฟอร์ใจดีนะคะ วันนี้ โชเฟอร์ใจดี
Folk från hela världen här.
เอออืม
Kolla Luleå Hockey. Bäh, skylten.
จุ้ยแม่ du kan inte säga så. อันนี้รถ ambulans นะคะอืมมาแล้วค่ะหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีค่ะ มาชมเมืองลู่เหลียวด้วยกันอีกนะคะ ขึ้นไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้นั่งรถเหมือนเดิมนะ วันนี้โชเฟอร์ใจดีนะคะ ขอบพระคุณค่ะหนึ่ง love หนึ่งไลค์นะคะ มาแล้วมาแล้วโอ้ยอันนี้ดูนะคะ โบสถ์นะคะ โบสถ์อันนี้ก็โบสถ์นะคะHej hej hej welcome Mr. Bor Lai yeah thank you first thank you my friend my friend ด้วยนะ He drive Volvo today. <laughs> It is Luleå City.
Där är lokalen.
Yeah, vars?
Där.
Oh, ja, just det. Oh my.
Där är bilen där.
Ja, just det.
Men det är hon som går där.
Ja, ja, ja.
Är det inte så då?
Nej, hon springer. Oj, oj. Jag är inte så fort nu.
Titta då. Titta.
Ja, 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 ja. Friend, friend. Hello, hello. Tang, tang. Looking, looking. Luleå City. Mm. Oh, it's very nice house. Eller mm. มาแล้วมาแล้วโอ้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  <laughs> โอ้ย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  โอ้ว้าว Little fast.
Kolla polisen där borta.
Ja, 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 ja. Oj, oj, oj. Polisen, polisen. Mm. What happened next? I polisen. Vi får se vad är som händer. ไม่ทราบอะไรเกิดขึ้นนะคะ ข้างหน้า Police ตำรวจตำรวจ
Kör fram då, kör.
ขณะนี้ก็อยู่ที่ถนน สาย 97 นะคะ รู้เร็วสวีเดนนะคะ
Var på fel tema, jag ska på nya torka blad.
เออ
I framrutan.
ท้องฟ้าก็สวยงามนะคะ วันนี้เราก็ชมวิวไปด้วยกันเนาะ Thank you Mr. Burry Arilai. Yeah, thank you. <laughs> En som gillar. วันนี้ไม่ได้ขับเองนะคะ วันนี้คุณผู้ชายขับเนาะ ขอไลฟ์15 นาทีนะคะ ไม่ไลฟ์เยอะหรอก อันนี้ก็จะเป็นที่ร้านค้าทั่วไปนะคะ ถนนก็เริ่มจะละลายแล้วนะคะ น้ำแข็ง หิมะ ดูเชื้อสมอลแวร์กันนะ
Jag ska till Biltema.
Jo, jo, just det, ja.
เดี๋ยวเรามาดูรูปโลกกันนะคะ เขาเรียกว่า รถบอลแหละนะคะ ลูกฟุตบอลขึ้นสนิม <laughs> ไม่เห็นแล้วนะคะ ขณะนี้เราก็จะมาทางเล็กแล้วนะคะ เราจะไปสตูเฮดเดนกันเนาะ
Kolla om de har nå fack för det här då. Sätter solskydd eller glasögon upp, sätter fast dem i de här.
เดี๋ยว โยโยโย โยโย
Måste de ju ha.
เออ ขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทางรถไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟเนาะ วันดีคืนดีรถไฟก็จะผ่านนะคะ 22 ท่านมาแล้วมาแล้ว คุณผู้ชายใจดีนะคะ วันนี้
Och den är ju tomma kuvertet där på sidan. Vad är det med det att skriva på? Inne på Biltema. Jag måste ha det.
เข้ามากดเลิฟกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้โชเฟอร์นะคะ โชเฟอร์เนาะ <laughs> เขาจะได้ พาเที่ยวบ่อยๆนะคะ เราสองคนบายอนะคะ โอ้ว้าวว้าวว้าวเด้อเด้อ <laughs> เออว้าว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  อันนู้นก็อีกสายหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อีกสาย รถถนนสองสายควบคู่กันนะคะ ขอบพระคุณ20ท่านอยู่ด้วยกันนานเลยนะคะ อยู่ด้วยกันยาวเลย ว้าว nice yeah.
โอ้อดีตสะพานไม้นะคะ ฮะ
Nya torkade fram.
อ้าว สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ ปิดเสียงลืมเปิดเนาะ แฟนก็ไอนะคะ แฟนก็ไอ เสียงกระแอมกระไอเนาะ bye bye เนาะ See you again later later <laughs>
Du följa med eller?
Nej, va? Jag sitter och väntar, eller?
Ja.
Nu precis 15 minuter. ขอบพระคุณนะ คะ
Då lämnar jag bilen.
Jo, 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 bara, jo.
Nycklarna i.
เออ <laughs> ขอบพระคุณค่ะคุณวินัยเที่ยวอาหารเรื่องลี้ลับนะคะ แล้วก็มิสเตอร์อะไรน่ะ ออกมาแป๊บหนึ่งนะคะ ตามเข้ามาไปงั้นแหละ ขึ้นไลฟ์บ่อยๆเอานะคะ ไป ขึ้นจรวด <laughs> เออ ขึ้นจรวด <chuckles> โอเคนะคะ bye bye ขอบพระคุณค่ะ Love love love.